สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องอ้ำกับน้องสมัยแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาอยู่เล่นเกมเอ่อตุ๊กตาอันนี้กันแต่ไม่รู้ว่าชื่อเกมว่าอะไรอะค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าเริ่มเล่นกันเลยค่ะ
มันมีผู้ชายด้วยไอ้อ้ำนี่ไงมีผู้ชายนี่หล่อมากเลย
ไหนหล่อไหมหล่อไหม หล่อ
ใช่หล่อมาก
อ๋อฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ยนี่ไงตัวฉันสวยไหมสวยไหม
เฮ้ยอ้ำหนูหนูลืมหมวก
สวย เดี๋ยวเราจะกดเงินก่อนเราจะไปเที่ยวกันโอ้โหเงินโคตรเยอะอะอ่ะถือเลยเพื่อนไม่ใช่อันนี้ตัวเรานี่นะอ่ะอ่ะถือไปเลยจ้ะพี่สาว ถือไปเลยเยอะเราจะได้ซื้อของได้เยอะๆไง ช่วงนี้เป็นคนเปย์อะทุกคนเออชอบเปย์ผู้ชาย แล้วเล่นแล้วเล่น
อ้ำเอาผู้ชายไปด้วยไง พี่อ้ำเอาผู้ชายไปด้วย
ขอขึ้นขอขึ้นลิฟต์ไปไปที่ไหนดีอ้าวก็กดตรงไหนอะไม เราก็เพิ่งเริ่มเล่นนะ ทุกคน ไม่ใช่
พี่อ้ำหนูอยู่ไหนอะ
โอเคเดี๋ยวเราจะวาร์ปไปที่
แต่อ้ำหนูหนูอยู่ที่นี่
หรอเราจะวาร์ปไปที่นี่นะคะ
แต่อ้ำหนูสวยไหมหนูมีเด็กด้วย
ที่บ้าน
หนูมีเด็กด้วย
อุ้ยบ้าเอ้ามันทำไมมันโทรศัพท์มันรวนแบบนี้นะคะ อุ้ยมี มี มามีมามีเหรอ
เอ๋ยอ้ำมัมมามีเอ๋ยอ้ำนั่นแหละมามีเอ๋ยอ้ำ
หรอ
ใช่มามีเอ๋ยอ้ำ
ไม่ค่ะ ติ้งน้องติ้งน้อง จะเอาตัวนี้โอเคเรียบร้อยโอเค it's okay นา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  it's okay it's okay เดดเดดเดด เดดเดเฮ้ยวันนี้เหงาจังเลย ว่าวันนี้เหงาจังเลยอยากไปเที่ยวอะไม
หนูเที่ยวอยู่นี่นะ พี่อ้ำหนูมีเด็กด้วยนี่ดูนี่หนูมีเด็กด้วย
เหรอ งานเราไปเที่ยวกันไหมเพราะว่าเรามีตังค์อยู่นี่ไงนี่ไงนี่ไง เราจะไปตา
โอเค
เราจะไปเที่ยวกันนะคะทุกคนไปวาร์ปไปที่ อืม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  ที่นี่โอเคไป ไปเอ่อหาเปลี่ยนชุดกันเนาะเออพี่สาว นี่นะคะ
พี่อ้ำหนูหนูอยู่หนูหนูอยู่ที่นี่หนูเปลี่ยนชุดก่อนนะ
อุ้ยอะไร อุ้ยสวัสดีค่ะเจวันนี้หนูอยากแบบมาเปลี่ยนลุคนิดนึงค่ะชุดนี้เบื่อแล้วอะค่ะพี่ ชุดนี้เบื่อแล้วอะค่ะอยากใส่ชุดเอออื่นนะคะพี่สาว อ๋อ ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ จะใส่ชุดไหนเชิญ
เอ้ยอ้ำดูนี่หนูมีโบด้วย
เลือกเลยค่ะ หรอมาอยู่ที่ไหนอะทำไมสวยจัง
หนู
ของอ้ำมาร้าน มาร้านอัน มาร้านเสื้อผ้านี้นะ
ดูนี่หนูหนู
เดี๋ยวเราเราเลือกก่อนนะ
หนู หนูตัวเล็กกว่านะแม่
อุ้ยตัวนี้น่าจะเหมาะกับหนู อ๋อจริงเหรอคะ โอ้ อันหนูเปย์ช่วงนี้หนูเงินเยอะอะค่ะ เราเล่นเราเล่น ช่วงนี้หนูเอ่อ ขายของออนไลน์แล้วก็ได้เงินนะคะ ก็เลย จะมาซื้อชุดสวยๆเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไป เราได้ เราได้ชุดนี้แล้วนะคะ ก็จะออกไปอะไร
เออ
ออกไปเที่ยวอีกครั้งหนึ่ง
เอ๋ยอ้ำหนูมีเพื่อน
อุ้ยอยากตัดผมมามาผมยาวมากแล้วว่า
เอ๋ยอ้ำหนูมี เอ๋ยอ้ำหนูหนูมีเพื่อนสองคน
หรอ
ใช่หนูมีเพื่อนสองคน
โอ้ช่างมีแต่คนหล่อๆทั้งนั้น โอ้โห สวัสดีค่ะ คือหนูผมยาวมากเลยอะค่ะพี่ คือหนูอะอยาก เอ่อ อยาก อยากมาตัดผมอะค่ะ โอ้ ได้เลยครับ อ๋อ ได้เลยครับ เชิญนั่งเลยครับ อ๋อ ขอบคุณค่ะ มีทรงทรงไหนฮิตๆไหมคะ คือ หนูอะอยากตัดมานานแล้วอะค่ะ แต่ว่า มันไม่มีทรงที่ถูกใจสักทีอะค่ะ เอาตัวนี้นะคะ เอ้า ตัวนี้น่ารักกว่า เริ่มเลยค่ะ หุย อย่างสวยอะ มาดู สวยไหม สวยไหม
ทำไมมันไม่เปลี่ยนสีล่ะ
อ๋อ เปลี่ยนด้วยเหรอ เปลี่ยน โอเค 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 เดี๋ยวชิด อู้ สวยไหม สีม่วงสวยไหม
ไม่สวยมีแต่สีชมพูสีเอาสีชมพูอ่ะ
เอาสีชมพูได้ได้ได้ นี่สวยไหม มาโอเค
สวย
เดี๋ยวเราจะ เอ่อ ไป ไปไหนเลยอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ไปดูดิ เข้าไปดูดิ โอ้ เป็นสระว่ายน้ำ โอ้โห โอ้โห เป็นสระว่ายน้ำ ฉันอยากเล่นน้ำพอดีว่าช่วงนี้อากาศร้อนอ่ะ เออคุณลุงคะ คือหนูอะมาเล่น อยากมาเล่นน้ำอะค่ะ เอ่อ ต้องเท่าต้องเข้าเนี่ย
พี่อ้ำหนูอยู่ที่ไหนเนี่ยพี่อ้ำ
ต้องเท่าไหร่ล่ะคะ
พี่อ้ำ หนูหนูหนูซื้อพิซซ่าอยู่
หรอ
ใช่
เออ เดี๋ยว อ๋อ ห้าสิบบาทครับ อืม เออ งั้นเอาไปเลยค่ะ
เอาแฮมเบอร์เกอร์
ไม่ต้องทอนนะคะ
เอาแฮมเบอร์เกอร์นะคะ
อุ้ย โอเคเรียบร้อย
ใครสั่งไก่เนี่ยอ้ำใครสั่งไก่
โดดน้ำ โดดน้ำดิ อุ้ยไม่ เราได้เล่นน้ำแล้วว่ะ
เอ้ยอ้ำพา
เฮ้ย กระเป๋าตังใครทำไมเขานอนหลับอยู่เนี่ยไมค์กระเป๋าตังใครขโมยไหม
โอเค
ไม่ไม่ เราต้องไม่ใช่คนขี้ขโมย เดี๋ยวตำรวจจะจับนะ เราอะเป็นเด็กไม่ดีนะ เดี๋ยวเราจะ ไม่เอาของคนอื่น เราต้องปลุกเขามา
เราต้องปลุกเขามา
เก็บกระเป๋า เราต้องปลุกเขาเก็บกระเป๋าแล้วแหละ พี่คะ ช่วย เออเดี๋ยวเก็บกระเป๋าได้ไหมคะ คือคนผ่านไปแถวนี้มันเยอะอะค่ะ เก็บไว้ดีๆนะคะ เดี๋ยวจะหายนะคะ อ๋อ ได้ค่ะ อืม
พี่อ้ำหนูหนูซื้อหนูซื้อก๋วยเตี๋ยวอยู่นะ
แหละ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นไปไหนดี
พี่อ้ำหนูซื้อน้ำอยู่นะ
โอ้
ซื้อน้ำ
อุ้ยสวยอะอุ้ยโทรศัพท์ใครเนี่ย น่ารักตะมุตะมิมาก
เอ้ยอ้ำเขา
อะไร
เขาเขานอนหลับกันโหลด
โอ้นี่โรงแรมเหรอเนี่ย โรงแรมเหรอ สวยอะไมาย สวยอะน้องไมายอุ้ยไหนนอนแล้ว เฮ้ย ขอนอนนิดนึงแล้วกันนะ เดี๋ยวไปสำรวจแป๊บนึง โอ้โห บ้านหลังนี้ไม่ใช่บ้าน ห้อง ห้องนี้ทำไม
เปลี่ยนชุดก่อน
สวยอย่างนี้เนี่ย
ก่อนนะ
อย่างกับห้าร้อยล้านอ่ะ
ก่อนนะคะ
ดูแบบแพงมาก แต่ว่าราคาถูก แค่คืนละห้าร้อยเองอะทุกคน ไม่แพงนะ ปกติจะคืนละหมื่นเลยเหรอเนี่ย แบบนี้อ่ะ มันก็ใน มันก็ในเกมอะเนาะน้องไมค์ใช่ไหม ในเกมมันก็ถูกนี่แบบนี้แหละ เออ
เดี๋ยวอ้ำผ้าอะไรอ่ะผ้าอะไร
ผ้าอะไร ผ้าเช็ดหน้าเปล่า
นี่ไงผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดหน้าเขาลืมไว้นี่นา
เฮ้ย ตื่นแล้ว เดี๋ยวฉันลงไปข้างล่างดีกว่า โอ๊ย เดี๋ยวฉันขอตัวไปหาเดินเล่นดีกว่า
เอ๋ยอ้ำเขาลืมกระเป๋าเอ๋ยอ้ำเขาลืมกระเป๋า
คืน เนาะบอกเขาดิ ขืน ขืนอยู่ที่นี่ต่อ ไอ้ย ขืน ขืนอยู่ในห้องนี้ต่อไป คงเหงาแน่เลย เฮ้ย ได้ยินว่ามี เอ่อ ส-สวนสาธารณะที่แบบว่าปิกนิกได้อะ ไหนเรา เราลองไปดูกันได้ไหม
โอเค
โอเค เข้าไปเลย
เอ๋ยอ้ำหนูอยากหนูอยากไปกับอ้ำ
โอเค นี่ไง แล้วก็กดแป๊บนึงนะคะทุกคน แล้วเล่นให้น้องก่อน
เดี๋ยวไปสระน้ำอ่ะ
โอเค กดเข้าไปเลย อุ๊ย สวยอะ ธรรมชาติมาก เดี๋ยวเราจะ เราชื่อน้อง พี่อ้ำนะคะ นี่นะคะ โอ้ ทำอะไรเหรอคะหนูน้อง อ๋อ กำลังย่าง เออ เขาเรียกอะไรนะ เอ่อ อันนี้เขาเรียกอะไรอะไม
อ๋ออันนี้ อันอันนี้อันนี้ อันนี้ที่ อันนี้แมวนะแมว
หรอหรอ
ใช่แมว
เฮ้ย สวัสดีค่ะ คือคุณชื่ออะไรล่ะคะ อ๋อ ฉันชื่อดาวดินนะคะ
พี่อ้ำแมวนี่พี่อ้ำแมวใคร
โห ชื่อเพราะจังเลยนะคะ ไม่รู้ว่า เฮ้ย เราเห็นกระต่ายไหม กระต่ายน่ารักมาก
เขาเขาเขาลืมกระต่ายไว้เขาเขาเขาก็เขาก็
เฮ้ยนั่งตรงขอนไม้นี่ละกัน
ทิ้ง พี่อ้ำ
โห มีคนมาปิกนิกเยอะมากเลยอ่ะ
พี่อ้ำขา
เอาไปเอามาแล้วก็เขินเหมือนกันเนี่ย เขินทำไม
หนูไม่ได้เอาเรือมา
เขินทำไมคนกันเองเนาะ อ๋อ เขินทำไมคนกันเองเนาะ อ๋อ เออ เขินนิดนึงนะคะปกติไม่ค่อยออกจากบ้าน
พี่อ้ำดูนี่ ดูนี่ น้ำตกหนูไปน้ำตกอ่ะ
หรอ
ใช่หนูไปน้ำตก
ไหนเรายัง โอ๊ย ไม่เบิ่งเอาไม่เด้อ อ๋อเธอ เราพูดอีสานได้ไหม เธอเป็นคนอีสานไหม อ๋อ เราเหรอ เราก็พูดได้นิดหน่อย แต่เราไม่ได้เป็นคนอีสานนะนะ เอาไหน เธอพูดให้เราฟังสิ เป็นจังไดแน่ แปลว่าอะไรหรอ เป็นยังไงบ้าง เราก็พูดได้นะ สำบายดี แปลว่าสบายดี เราพูดได้หลายคำเลยแหละ แต่เราไม่อยากพูดอะ อุ๊ย มีบาสเกตบอลใครเนี่ย เอาไปผิงไฟแล้วมันแตกตุ้มเลยนะ
เอ้ยอ้ำค่ะพี่อ้ำเขาเขามีแมวด้วยอ่ะ
ว่า ไหนไม่ใช่อันนี้หมา
เขามีหมาด้วย
สุนัข ใช่ เขาชื่อมูลี่ น้องมูลี่
ไม่ใช่
น้องมูลี่กับน้องโต้ นี่ไงน้องโต้เป็นก็โอ๊ยทำไมหูดับวะ สวัสดี ชาวมนุษย์สามคน อ้าวสามคนมาจากไหนอะเรามี เรามีแค่คนเดียวนะ เธอพูดได้เลยเหรอกระรอกน้อย เราพูดได้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว โอ้ย เหรอ ฉันเนี่ยโชคดีจริงๆเลยนะที่มาเห็นเธอเนี่ย
พี่อ้ำ
ฉันรู้สึกว่ามันเป็นความบังเอิญ
พี่พี่อ้ำค่ะหนูหนูมีกบ
หรอ
ใช่หนูเห็นกบมาเมื่อวาน
เดี๋ยวเราไปที่อื่นดีกว่า ไม่ปิกนิกแหละ อุ้ย ทะเลตรงนี้ไม้ต้องเคยไปแน่เลย เดี๋ยวเรา
ฮะ
เราไปตามหาไม้กัน ไม้โค
นี่ มาอยู่น้ำตก
เหรอ อ๋อลืมไปว่าไม้ไม่
ใช่
ไม้เราไม่ได้เล่นด้วยเราไม้
หนูหนูไปกับหนูไปกับเพื่อนไงหนูไปกับเพื่อนไปกับเพื่อน
เราเล่นด้วยกันไม่ได้เพราะเราเล่นเกมนี้ด้วยกันไม่ได้ เดี๋ยวเราไปบ้านนี้กัน เออ ว้าว นี่ไง ถึงแล้วบ้านเราสวยมาก น่ารักมากเลยอ่ะน้องไม้
พี่อ้ำหนูนี่หนูหนูอยู่นี่อ้ำหนูอยู่นี่
หรอกระโดดอะไรอ่ะ
ใช่ เอาก็กระโดดอันหมีไงกระโดดท้องหมี
เดี๋ยวเราขอ เล่นเกมแป๊บหนึ่งนะไมค์ อืม โทรศัพท์อ่ะให้น้องไป เอาไมค์เอาไป เอา เอาเงินเนี่ยพี่ไม่ใช้แล้ว
มาไปกับพี่มา
ไปเหอะ
เอาไป
เอาไปเก็บด้วย เราต้องประหยัดนะช่วงนี้เนี่ยเราไม่มีตังค์
มามามาอยู่ฉันด้วยนะ
โอเค อ๋อ มันกดไม่ได้อะโห ชุดสวยๆเยอะเต็มไปหมดเลยอะ
เอ๋ยอ้ำน้อง
แต่เราเพิ่งไปซื้อมานะ
น้องเอ๋ยอ้ำค่ะ
อย่าซื้ออีกเปลืองตังค์
เอ๋ยอ้ำพี่อ้ำอันนั้นบ้านหนูนะ
หรอ
ใช่บ้านหนู
อยู่กับไม้ได้ไหมล่ะ
ได้อันนั้นกระเป๋าหนู เดี๋ยวหนูจะกลับบ้านแล้วนะ
อุ้ย มีไฟ
พี่เอ๋ยอ้ำเดี๋ยวหนูจะกลับบ้านแล้วนะอ่ะ
อันนี้ ถ่ายวิดีโอ โหอย่างสวยอะ
พี่อ้ำหนูเอากบไปได้ไหม
อะไรนะ
พี่อ้ำหนูไปเอากบได้ไหมหนูเอากบไปบ้านได้ไหมอ่ะ
เอากบมาบ้านเลยเหรอ
ใช่
โอ้ยได้ ได้ได้ แต่ว่าต้องเอา แต่แต่ว่าต้องเอาไว้ในที่ที่ ใน ใน ในอะไรวะ ใน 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 ในกระต้าไว้นะ เพราะว่ามัน เพราะว่ามัน เอ่อ เป็นสัตว์น้ำ หรือสัตว์บกสัตว์บกครึ่งบกครึ่งน้ำแหละ
พี่อ้ำทำไมไม่ ได้
เฮ้ย อะไรวะ แมวน้อย น่ารักจังเลย เฮ้ย เราเดี๋ยวมา
พี่อ้ำมันกดไม่ได้ไอ้อ้ำมันกดไม่ได้
อ่ะทุกคน อ่ะ ทุกคนเอ่อ
พี่อ้ำมันกดไม่ได้
อ่ะ ทุกคนวันนี้นะคะ ก็จบคลิปในเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าเราจะไปเล่นเกมอื่นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นใหม่นะคะ ครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูใหม่นะคะ เราติดตามรับชมกันด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยไหม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไปแล้วนะ อ้าวทำไมไป